ชาวราศีพฤษภการงานของคุณในช่วงนี้ค่ะเป็นการงานแบบขายผ้าเอาหน้ารอดทำพอให้มันเสร็จเสร็จไปนะคะโดยเฉพาะคนที่ทำงานประจำอยู่นะคะงานไม่หนักมากเท่าไหร่แต่ภาระรับผิดชอบน่ะมันค่อนข้างเยอะมันเป็นงานที่ต้องทำให้เสร็จเสร็จแล้วเดี๋ยวมีงานใหม่ๆตามมาอีกแล้วนะคะตลอดทั้งเดือนนี้ยุ่งวุ่นวายคุณจะทำงานเยอะแล้วก็จะได้เงินทองผลประโยชน์เต็มเม็ดเต็มหน่วยอย่างที่ตัวเองทลงมือทำนั่นแหละนะคะแล้วก็มีเงินเก่าๆมีเงินที่เราอาจจะทำงานทิ้งเอาไว้นานแล้วค่ะหรือว่าลงทุนทิ้งเอาไว้นานแล้วแต่เพิ่งจะมาเก็บผลประโยชน์ได้ในช่วงนี้ภาพรวมของความรักเนี่ยจะวุ่นวายมากทีเดียวสุขภาพของชาวราศีพฤษภถ้าป่วยหรือว่ามีโรคประจำตัวอยู่แล้วเนี่ยค่ะต้องระวังให้มากๆเลยทีเดียวมันมีโอกาสที่โรคร้ายจะกำเริบโชคลาภของชาวราศีพฤษภดีมากทั้งได้ชื่อเสียงทั้งได้เงินทอง